น้องชาวตำบลบ้านท่อนที่เคารพรักทุกท่านเด้อค่ะ อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านท่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ในเขตเทศบาลตำบลบ้านท่อน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านท่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เลือกคนดี มีวิสัยทัศน์ มักพัฒนา เลือกสุกัญญา โคตรชมพู นางสุกัญญา โคตรชมพู เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6 เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านท่อน เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านท่อน เขต 2